ครับสำหรับการเติมฟิลเลอร์ริมฝีปากนะครับผมเนาะหมอก็จะมีเทคนิคหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเข็มแหลมเข็มเข็มทู่หรือใช้เทคนิคผสมทั้งเหล็บแหลมทั้งทู่ในเคสเดียวกันนะครับแล้วก็ในแง่ของทรงริมฝีปาก ก็ ลักษณะก็จะมีหลายรูปทรงขึ้นอยู่กับคนไข้เป็นยังไงริมฝีปากเดิมเป็นเป็นยังไงแล้วก็ปัญหาเป็นแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งการเก็บรายละเอียดของริมฝีปากโดยการใช้ฟิลเลอร์นะครับก็มีประโยชน์จะประโยชน์หลักๆก็คือการเติมริมฝีปากบริเวณไล่ขอบนะฮะเติมปากล่างให้อวบหนาห้อยอันนี้มีประโยชน์แน่แต่การสร้างกระจับตรงๆให้กระจับแหลมๆนะ อันนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับต้องระมัดระวังความเสี่ยงในระยะ ในในระยะ สั้นและระยะยาวเนี่ยมีนะครับเพราะฉะนั้นการเติมฟิลเลอร์ริมฝีปากเนี่ยต้องมีความรู้นะครับต้องมีความรู้ต้องเข้าใจทั้งในระยะสั้นระยะยาวนะครับเนาะแล้วก็มีเทคนิคที่ดีแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่าปากปากที่สวยงามเนี่ยเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่าเอ่อเติมให้มันได้กระจับอย่างเดียวแล้วคิดว่าสวยแล้วนะครับจริงๆมัน ผมว่าความสวยความงามนะครับมันมีในหลายมิตินะครับเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอขออนุญาตให้ดูก่อน นะครับเคสนี้เนี่ยจริงๆปากก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างสวย นะครับหมอก็เติมไล่ขอบแล้วก็เติมความหนาของปากล่างแล้วก็เติมกระจับตรงกลางนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆคือเกลี่ยเนื้อฟิลเลอร์ให้ดีปากคนไข้ก็จะดูเรียบตึงสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ทรงของริมฝีปากมีหลายแบบเลยครับที่หมอทำนะครับไม่ว่าจะเป็น กระจับปานกลางเติมขอบปากตัดปากบนปากล่างหรือว่าเคสที่ผ่านการผ่าตัดมาแล้วมีโค้งกระจับที่สวยงามเรามาเติมความอวบหนานะครับเติมเป็น lateral tubercle ของปากล่างให้เป็นเชอรี่นะครับผลเชอรี่เนาะก็เติมได้นะครับหรือว่าเราจะเติมเป็นสายฝอนะครับปากตรงๆเพิ่มความหนาปากบนปากล่างอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้โดยการใช้ฟิลเลอร์ เอช เอ นะครับซึ่งเทคนิคการเติมก็มีทั้งสองลักษณะสามลักษณะก็คือเข็มแหลมเข็มทู่หรือทั้งเข็มแหลมเข็มทู่นะครับส่วนตัวเนื้อฟิลเลอร์ที่ใช้เติมนะครับหลักๆหมอจะใช้ตัวเป็น Restylane Kysse เพราะว่าออกแบบมาเพื่อเติมเติมเนื้อริมฝีปากโดยเฉพาะพวกนี้จะอยู่ได้ที่แปดเดือนถึงหนึ่งปีหลังเติมนะครับอาการเขียวอาการบวมอาการช้ำจะค่อนข้างน้อยเข้าที่เร็วกว่ายี่ห้ออื่นแล้วก็ อยู่ได้นานแล้วก็ออกแบบมาเฉพาะจริงๆสัมผัสนุ่มเป็นธรรมชาตินะครับอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่หมอเติมนะครับก็จะสังเกตนะฮะจะเป็นลักษณะเสริมเติมเติมฟิลเลอร์ให้ดูเนียนตาเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ดูใกล้ๆหลังเติมทันทีครับก็จะบวม นะครับแต่ว่าผ่านไปสัก สองสาม วันพอยุบบวมก็จะได้ทรงปากที่สวยงามนะครับ นะครับสำหรับการเติมฟิลเลอร์ริมฝีปากประมาณนี้นะครับผม